สวัสดีค่ะ ชื่อเฌอแตมค่ะ วันนี้มารีวิวของในกระเป๋าค่ะ แมสค่ะ ลายแมวมาลีค่ะ
ลายเดียวกับหมอนรองคอเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นุ่มไหม
นุ่มค่ะ
แล้วในกระเป๋าข้างๆสีแดงๆมันคืออะไรนะ
ถ้วยน้ำมิกกี้เมาส์ค่ะ น้ำยังไม่ได้เทลงไป มีทิชชู่เปียกค่ะ เอาไว้เช็ดมือค่ะ มีผ้าปิดตาค่ะ มี ผ้าคลุมผ้าพันเซลค่ะ
เออ
ในกระเป๋าก็มีมินนี่เมาส์เป็นการ์ตูนโปรดเลยค่ะ ในนี้ก็มีที่แปรงฟันค่ะ เช็ดแปรงฟันค่ะ มียาสีฟันแล้วก็มีที่แปรงฟันค่ะ มีน้ำยาบ้วนปากด้วยค่ะ แล้วก็มีชุดนอนค่ะ เป็นชุดนอนแอเรียลค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นรูปมินนี่เมาส์ค่ะ ข้างในก็เป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เป็นกางเกง
อันไหนที่รักที่สุดคะในทั้งหมดนี้
อันนี้ค่ะ
พี่ขออย่างหนึ่งได้ไหมในเนี้ยให้อะไรพี่ดี
อือฮึ อะไรดีนะ อ่ะ ทิชชู่แผ่นหนึ่งค่ะ นี่คือของทั้งหมดของเฌอแตมค่ะ บ๊ายบาย ฝากติดตามคอนเทนต์สนุกๆได้ตรงนี้เลยนะคะ บ๊ายบาย